ที่นี่เขาก็ดีนะฮะเรียนหนังสือเนี่ย รู้สึกว่าจะมีการให้เด็กได้ฝึกอะไรที่สามารถไปทำได้จริงๆผมถามดูรู้สึกว่าตอบได้จริงๆไม่เหมือนโรงเรียนทั่วไปให้ไป ปลูกผักพ่อแม่ทำให้หมดเลย
ใช่
นะฮะอาจารย์มองดูยังไงการศึกษาที่นี่
ครับคือปัญหาของการศึกษาสมัยใหม่นี่คือ สอนให้เด็กเรียนหนังสืออย่างเดียวไม่ให้ทำงานนะครับ แล้วความเข้าใจนี่มีแม้แต่ในผู้ปกครองฮะ
ครับ
ผู้ปกครองจำนวนมากบอกลูกไม่ต้องทำงานเรียนหนังสืออย่างเดียวพ่อแม่ก็พอใจแล้วใช่ไหมครับ ลูกก็จะเรียนแต่หนังสือ
ครับ
งานที่บ้านก็ให้ คนใช้ทำใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้ระบบการศึกษาแบบนี้นี่มันมี ข้อบกพร่องมากก็คือว่า มันจะปลูกฝังทัศนคติ ทำให้เด็กซึ่งต่อไปเนี่ยเขาโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ย รังเกียจการทำงานด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
เวลามีปัญหาอะไรในบ้านคนใช้ <laughs> ออกสักคนหนึ่งก็ยุ่งไปหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่นี่ดีฮะคือผมมองไปไกลด้วยซ้ำไปว่า
อืม ครับ
คนซึ่งจะ ต่อไปไม่แน่นะครับเด็กที่อยู่ในที่นี้อาจจะไป เป็นผู้นำชาติเป็นผู้มี อำนาจในการตัดสินใจในหลายเรื่องซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยผมคิดว่าการปลูกฝังให้คนเห็นความสำคัญของการงานเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องสำคัญเลย
ครับ
คนซึ่งไม่เคยแตะงานเลยในเวลา
ครับ
คิดถึงคนอื่นคิดถึงชาวนาคิดถึงกรรมกรคิดถึงคนอื่นเนี่ยนึกไม่ออกครับว่า
ครับ
เขายากลำบากยังไงฮะอาจารย์
อืม ครับ สำหรับหยกเนี่ยยังหยกคิดว่าเรียนแบบนี้กับเรียนหนังสืออย่างเดียวเลยไม่ต้องมาฝึกอาชีพอะไรเนี่ย หยกคิดว่าอันไหนน่าสนใจสำหรับหยก
ก็สำหรับ หนูคิดว่านะคะการเรียนแบบนี้จะดีกว่าเพราะว่าเราสามารถที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยถึงแม้ว่าเราอาจจะเรียนไม่จบหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกไปทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถจะใช้ได้เลย
แต่บางคนบอกเรียนแล้วพอเรียนสูงมันก็ไม่ได้ใช้
ใช่ค่ะคืออย่างสมมุติว่าเราเรียนอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะเรียนมากๆเนี่ยแต่ความเป็นจริงแล้วในความเป็นจริงเราสามารถใช้ได้แค่5-10%เท่านั้นเองค่ะ
ครับผมยังเห็นพวกนี้เลย ยังมีของ สารนะฮะ
จักสานก็ ทำได้นะคะ
พวกสารก็มีใช่ไหมครับ
อันนี้
อันนี้ใครทำฮะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เราคือพ่อวันนานะคะ
ครับ อยู่ไหนเอ่ย
พ่อวันนาอยู่อะค่ะแต่ยังไม่ได้ อยู่ทางนี้ค่ะ
อยู่ทางนี้มาทางนี้หน่อย
อันนี้กิจกรรมของ
เรียนรู้มาจากไหนครับฝีมือการสานเนี่ย
<laughs> ก็เรียนมาจาก ทางบ้านนั่นแหละครับ
ที่ไหนครับ
ที่เมืองเลยครับ
อ๋อจังหวัดที่เลย
ครับ
แล้วทำไมถึงจากเลยถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ
ก็มาปฏิบัติธรรมครับ มาอยู่วัดครับ
ครับ มาตั้งแต่หนุ่มหรือยังครับ
มาแต่พ.ศ. 29นะครับ
29ก็หลายปีแล้วนะฮะ29แล้วได้สารอะไรบ้างครับนอกจากตะกร้าทำอะไรครับ
ทำหลายอย่างครับทั้งกระด้งกระเบียนทำ
อันนี้ด้วยเปล่าครับพวกนี้ใช่ทั้งนั้นใช่ไหมครับ อันนี้ทำเองครับเปล่าพ่อทำเองอ๋อข้างหลังนั้น
ไม่ครับ
ครับ
นี่ก็ทำได้
วัสดุเอามาจากไหนครับ วัสดุเอามาจากในชุมชนหรือว่าไปเอามาจากข้างนอกครับ
ญาติธรรมเขาเอามาบริจาคครับ
ครับ
ที่อย่างมนทิลานี้เอาเส้นมาให้
โอ้ครับ
เส้นพลาสติกนะคะ
เส้นพลาสติก
แล้วอันนี้ทำไว้ใช้เองหรือว่าไว้จำหน่ายครับ
ไม่จำหน่ายใส่ก็ใช่ครับ
จำหน่ายก็จำหน่ายแต่สงสัยจะจำหน่ายไม่ได้เหลือเยอะเหลือเกิน
ครับ
อันนี้ไว้ใช้เองใช่ไหมอันนี้ไว้ใช้เอง ไหนนะ ไว้ใช้เอง อ๋อคนเยอะแล้วสารทันหรือครับกับความต้องการใช้ ทันไหมครับพ่อครับ
ทันอยู่ครับ
วันหนึ่งทำได้กี่ใบครับ
ทำได้ ใบสองใบนี่แหละครับ
ครับแล้วมีเด็กๆมาเรียนรู้ด้วยมั้งครับเปล่าครับในเรื่องสาร
ไม่มีครับ
มีเหมือนกันใช่ไหมครับมีวิชาเลือกตรงนี้ไหมครับ
ไม่ค่อยมีหรอกครับ
ไม่ค่อยมี
ตอนนี้เด็กก็หัดทำแค่พัดนะคะ
ครับ ฮะครับ
ยังไม่ถึงกับจักสาน
แล้วอย่างพวกพลาสติกล่ะ
พวกพลาสติก
เห็นมี
อันนั้นค่ะ
พวกเครื่องใช้
อันนี้พวกเส้นเนี่ยค่ะ
ครับ อันนี้ของคุณมนทิรา
ก็ ของเหลือใช้จากโรงงาน
อ๋อก็เอามาทำที่นี่
ค่ะ
นะครับฉะนั้นของพวกนี้คือสิ่งที่ชุมชนผลิตเองทั้งหมด ในนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่ว่า
ผลิตเองทั้งหมด
พวกกระด้งไอ้พวก ขันโตกนี้ไม่ใช่นะคะ
อันนี้ไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำค่ะ
ต้นไทร
<laughs> ต้นไทรปลูก
ปลูกเองนะ
เองค่ะ <laughs>
<laughs> พอดี กับ
เด็กอนุบาลค่ะ
ตัวเล็ก
หนูชื่อเด็กหญิงแดนดาวสุขันธนาค่ะ
ๆแดงนะ อยู่ชั้นไหนจ๊ะ
อนุบาล2ค่ะ
แล้วหนูต้องทำงานหนักแย่เลยสิทำอะไรบ้าง
เด็ดดอกอัญชันค่ะ
ดอกอัญชันเด็ดไปทำอะไร
ไปทำแชมพูค่ะ
แล้วหนูทำเป็นไหมแชมพู
ไม่เป็นค่ะ
แล้วเด็ดดอกอัญชันเด็ดดอกเสียบ้างมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเสีย แล้วหนูเด็ดเก่งไหมแต่ตอนนี้
เด็ดเก่งค่ะ
เด็ดเวลาเด็ดทีได้เยอะไหม
เยอะค่ะ
นอกจากเด็ดดอกอัญชันทำอะไรเป็นอีก ทำงานอะไรเป็นอีก
ล้างจานซักผ้าค่ะ
โอ้โหซักผ้า แล้วหนูที่หนูใส่นี่หนูซักเองหรือเปล่า เอ๊ะแล้วหนูไปซักให้ใคร หนูซักผ้าให้ใคร
ซักผ้าขี้ริ้ว
ช่วยคุณแม่ซักค่ะ
อ๋อช่วยคุณแม่ซักทำไมหนูขยันจังอ่ะ
ก็หนูเป็นเด็กขยันนี่คะ
โอ้ แม่ เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกินแล้วคุณแม่อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่นี่
คุณแม่อยู่ไหนอ๋อไหน เป็นไงเดี๋ยวคุยกับคุณแม่นิดนึง ฝึกเด็กยังไงถึงได้เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกเป็นเด็กที่ขยัน
ก็ฝึกเขาแบบ ก็ครั้งแรกก็ ฝึกให้ปฏิบัติธรรมก่อน
ครับ
แล้วก็ฝึกการเล่านิทานเพราะคุณแม่เป็นคนประเภทชอบตลก <laughs> ก็พามีลูกเล่นอะไรก็ใส่ให้เขานะคะ
อ๋อ แล้วก็ชอบ
เขา ก็ชอบแล้วก็พาเขาไปในที่ต่างๆแล้วก็ให้ฝึกแสดงออก
ครับ
เขาก็กล้าหาญแล้วก็ฝึกให้เขา ทำงานช่วยดูแล อย่างเช่นเขาก็มีจิตของเขาดีด้วย
อืม
อย่างเช่นเห็นคุณแม่นอนเนี่ยเขาจะมาถามว่าคุณแม่เป็นอะไรคะ
อืม
พอรู้ว่าไม่สบายเนี่ยเขาจะประคองช่วยเอาหมอนเอาอะไรมาให้แล้วก็ห่มผ้าให้อะไรเงี้ย
เออ ครับครับ
คือจิตเขาก็ดีพอสมควรแล้วก็จะฝึกให้เขาตื่นขึ้นมานี่ให้เก็บที่นอน
ครับ ครับ
เวลานอนก็ให้ช่วยปูที่นอนนะคะ
อืม
แล้วก็ฝึกล้างจานแล้วก็ล้างหน้าล้างอะไรก็ให้ช่วยตัวเองหมดเลยล่ะค่ะ
ครับ ฝึกให้ซักผ้าด้วยเหรอ
<laughs> ซักผ้านี่ให้ช่วยบ้างซักน้ำเปล่าอ่ะเพราะเขาก็ไม่ค่อยสะอาดนะคะ
<laughs> ครับ ครับ อ๋อ
เพราะยังเล็ก
เห็นว่านอกจากเป็นเด็กขยันแล้วหนูยังเป็นเด็กเก่งด้วยใช่ไหม ใช่หรือเปล่าหนูเป็นเด็กเก่งด้วยใช่ป่ะ
ค่ะ
เห็นว่าร้องเพลงเก่งจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
เออไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ทำไงล่ะ
ต้องลองให้ฟัง
ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชนเกียจคร้านอนจะอดอยากยากจน
เออ
ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ชาติต้องการคนเสียสละ
อืม
หากประชาชนโง่เขลาก็สิ้นชาติไทยเกิดกันหนเดียวบนแผ่นดินเดียวร่วมฝัน อยู่ร่วมเผ่าพันธุ์เผ่าใครเผ่ามันเผ่าไทยหัวใจเรารวมเข้าด้วยกันทุกสุขเรามีร่วมฝ่าฟันความรักความจริงใจอันผูกพันเป็นชาติเดียวชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ชาติต้องการคนเสียสละ หากประชาชนเกียจคร้านอนจะอดอยากยากจน
อืม
ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ชาติต้องการคนเสียสละหากประชาชนโง่เขลาก็สิ้นชา
โอ้โห
ติไทย
นี่ หนูชาติต้องการคนอย่างหนูใช่หรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหม เอ๊ะเขาบอกว่าหนูเป็นคนเก่งนะ นี่ได้ข่าวว่าหนูเล่านิทานเก่ง นอกจากร้องเพลงเก่งแล้วยังเล่านิทานเก่งด้วยจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
จะเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งได้ไหมสนุกสนุก
ได้ค่ะ
เอาเลยเอาเลย
นิทานอีสปเรื่องสงครามกบกับหนู มีกบตัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่หนองน้ำแห่งหนึ่งมาเป็นเวลานานแล้วจนมันคิดไปเองว่าหนองน้ำแห่งนี้เป็นของมันวันหนึ่งมีหนูตัวหนึ่งเดินผ่านมาหนูรู้สึกกระหายน้ำเพราะเดินมาเป็นระยะทางไกลมันจึงเดินไปที่หนองน้ำเพื่อจะดื่มน้ำ เมื่อไปถึงหนูพบว่ามีกบตัวหนึ่งจ้องมองมันอยู่ท่านมาที่นี่ทำไม กบร้องถามอ๋อ ข้าจะมาดื่มน้ำน่ะหนูตอบกบได้ยินจึงกระโดดไปยืนตรงหน้าของหนูแล้วตะโกนใส่หน้าหนูว่าหนองน้ำแห่งนี้เป็นของข้าเจ้าจะมาดื่มน้ำของข้าไม่ได้ท่านมีสิทธิ์อะไร มาอ้างว่าหนองน้ำแห่งนี้เป็นของท่านหนูโต้กลับจากนั้นทั้งสองก็เริ่มโต้เถียงกันและลุกลามเป็นการใช้กำลังต่อสู้กันเวลานั้นมีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นมันจึงบินโฉบลงมา กบกับหนูมัวแต่ต่อสู้กันจึงไม่ทันได้ระวังตัวเหยี่ยวจึงจับสัตว์ทั้งสองไปเป็นอาหารสำหรับมันและลูกน้อยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันนำมาซึ่งความพินาศ
โอ้ <laughs> แหม นี่หนูเก่งจริงนะที่เขาว่ามาแล้วล่ะนอกจากขยันแล้วก็ยังเก่งจริงด้วย ถ้าประเทศมีอย่างหนูมากๆสงสัย ประเทศเราจะก้าวหน้ามากเลย เด็กเก่งๆอย่างนี้มีเยอะใช่ไหมฮะที่นี่
ก็พอสมควรนะคะแต่คนนี้เขาพิเศษนะคะ
พอสมควรนะฮะ
ความจำเก่ง
ครับ ครับ
กล้าแสดงออก
คือดูแล้วปฐมอโศกก็มีแต่เรื่องดีๆนะฮะ ดี มองอีกด้านหนึ่งมีมั่งหรือเปล่า ด้านไม่ค่อยดีมีบ้างไหมฮะ ปัญหามีบ้างไหมครับอยู่กันอย่างเงี้ยชุมชนอันนี้
มี ก็มีนะคะ
มีไหมครับ
มีเป็นธรรมดา
ถ้าบอกว่าเป็นธรรมดา มีปัญหาอะไรบ้างครับ พี่ศิริลักษณ์ลองช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็ส่วนมากก็ติเตียงกันนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะหมอ
มีเรื่องของความเห็นที่อาจจะไม่เหมือนกันแตกต่างกัน
แตกต่างกันค่ะ
ครับ
บางคนก็เห็นว่าอย่างนี้ถูกกว่าอย่างนี้ดีกว่าอะไรนี่ก็ต้องมีการ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ
เราถึงต้องมีการประชุมกันบ่อยๆแล้วก็
ประชุมตัดสิน
อืม
เรื่องของ เนื่องจากคนที่มาที่นี่มีหลายระดับนะคะ ก็บางคนก็เพิ่งมาฝึกหัด
ครับ
ก็อาจจะติดนิสัยจากข้างนอกมาบ้าง
อืม
แล้วก็ต้องมีการมาปรับความเข้าใจบางครั้งเขาก็ยึดว่าอย่างนี้ถูก
อืม
อย่างนี้ไม่ถูก
ครับ
อย่างเราเนี่ยพ่อท่านก็ต้องพยายามสอนเราบ่อยๆเรื่องประณีตประหยัดนะคะ
อืม
ต้องมีความประณีตในการใช้ข้าวของเพราะ
ครับ
ยิ่งสมัยนี้เด็กที่เข้าวัยเด็กที่เข้ามาใหม่ๆนะคะคือชุมชนเราตอนนี้เราเริ่ม คิดว่าอยู่ตัวนะคะ
ครับ
อาจจะมีนิสัยที่เริ่มสบายแล้วก็เริ่มฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยบ้างก็ต้องมีการ ปรามเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะนะคะ
ครับ ครับทีถ้าความเป็นมนุษย์ยังมีอยู่มากเนี่ยเคยขัดใจกันไหมทะเลาะเบาะแว้งกันไหม
มีอยู่ประจำนะคะ
ครับลงไม้ลงมือกันมีไหม
ยังไม่ถึงกับลงไม้ลงมือค่ะ
อ๋อไม่มีนะ
แต่เราก็ยังมีคือถ้ามีการขัดแย้งกันมีอะไรกันเนี่ยเราจะมีการประชุมแล้วก็เปิดใจกันหรือไม่ก็มีสมณะท่านเป็นประธาน
อ่า ครับ ครับ
อย่างน้อยๆเราจุดประสงค์ของเราที่มาอยู่ที่นี่เราก็ไม่ใช่ว่า จะมาเพื่อจะมาหา ทำกิจกรรมอย่างเดียวเราส่วนใหญ่ก็เพื่อจะมาปฏิบัติธรรมลดละกิเลสด้วย
ครับ ครับ
ในเมื่อจุดประสงค์อันนี้อันเดียวกันอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเวลาท่านให้ข้อคิดอะไรเนี่ยเราก็จะ กลับมามองตัวเองนะคะแล้วก็แก้ไขปรับปรุงแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ว่า
ครับ ครับ
จะได้เสมอไปบางครั้งเราก็ขึ้นมาใหม่อีกโกรธกันอีกทะเลาะกันอีกอะไรเนี่ยค่ะก็มีอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับว่าทะเลาะกันแล้ว
แต่ฟังพี่ศิริลักษณ์บอกธรรมดามันน่าจะมีปัญหามากกว่านี้ ถ้าเป็นธรรมดา
ไม่
มีอะไรบ้างนะฮะ
ที่นี่เขาแก้ไขได้เพราะเขาใช้ตัดกิเลสค่ะมันคล้ายๆมีไม่พอใจไม่เขาก็สามารถมองตนค่ะ
ครับ อ่า
เวลามองตนแล้วเราก็แก้ไขปัญหาน้อยลงไม่เหมือนข้างนอกแก้ไม่ได้เลย
ครับ
อัน
อ่า
นี้ก็คือปัญหาหนึ่งปัญหาอีกอันหนึ่งก็คืองานมันเยอะเกินไปนะคะคนไม่ค่อยมี
อ๋อทำจนไม่มีเวลาที่จะมาหาเรื่องกัน
แรงงาน
หางานจนไม่มีเวลาจะมาหาเรื่องกัน
บางทีเราจะต้องเรียกลงแขกกันประจำนะคะ
ครับ
บ่อยมาก
ที่นี่ยังมีการเรียกลงแขกไหม
มีค่ะ
ประเพณีอันนี้
มีค่ะ
ครับยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่
สม่ำเสมอ
ค่ะ
ทำยังไงครับลงแขกที่นี่
เมื่อก่อนนี้เราทำนานะคะก็มีการลงแขกทำนากันเกี่ยวข้าวกันแต่ตอนนี้พื้นที่ของชุมชนปฐมอโศกไม่สามารถจะทำนาได้ตอนนี้เราก็มีกิจกรรมอื่นๆอย่างเช่นอย่างยาสมุนไพรเนี่ยวัตถุดิบมาเยอะๆเนี่ยเราก็ประกาศขอร่วมแรงมาช่วยกันหน่อยตอนนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ
เหมือนมะนาวมาเยอะๆช่วยกันหน่อย
อืม
หรือว่าก็ตอนนี้อย่าง เรามีสวนหลายๆสวนทางแผนกยาต้องการอะไรก็จะประกาศนะว่าวันนี้นะคะ แผนกยาต้องการ เสลดพังพร5 กิโลสวนต่างๆก็จะช่วยตัดกันมาให้
ครับ
อันนี้ค่ะหรือว่าโรงครัวมีกิจกรรมเห็ด
อืม
มีเขาบริจาคเห็ดมาเยอะๆเนี่ยค่ะก็ช่วยกันทำก็ประกาศลงแขก
ครับ ครับ